สวัสดีค่ะ AP Tarot by MukMuay นะคะ จะมาพบกับ Random นะคะ ในหัวข้อ คุณหรือเขานะคะที่เป็น เขาคนนั้นนะคะพูดผิด เขาคนนั้นเป็นคู่แท้หรือคู่เทียมนะคะไพ่ขึ้นมาใบแรกก็ปัญหาเลย9ดาบ ความวิตกกังวล ความคิดมาก ความเครียด คุณที่มาดูไพ่กองนี้อาจจะเป็นชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติ หรือคุณมีแฟนเป็นชาวต่างชาติ เขาอาจจะเป็นคนที่เปิดใจยาก หรืออาจจะเป็นคนที่แต่งงานแล้วนะคะ หรือเป็นแฟนของคุณนี่แหละ แล้วมาดูนะคะ ได้หมดทุกสถานะเลย มาดูซิว่ารักครั้งนี้เป็นอย่างไร คนที่คุณมาถามถึงนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เข้าสังคมเก่งนะคะ ชอบอยู่กับเพื่อน เป็นคนสนุกสนานนะคะ แล้วก็รักอิสระ เขาไม่ชอบให้ใครไปควบคุม คอนโทรล แล้วก็เกิดอยู่ในครอบครัวที่ค่อนข้างมีฐานะนะคะ รักครอบครัว หรือมีครอบครัวแล้ว รักครั้งนี้อาจจะไปต่อยากคุณอาจจะมาถามถึงคนที่จบไปแล้ว เป็นคนเก่านะคะ ถามว่าคนที่คุณถามถึงเขาใช่หรือเปล่า คู่แท้หรือคู่เทียม ดูทรงจะเป็นคู่เทียมนะคะเขาอาจจะเป็นคนสองบุคลิกนะคะ อารมณ์ขึ้นลงแล้วก็อยู่ไกลกันด้วยนะคะ อยู่คนละประเทศ เป็นคนบ้างานมากๆ The Empress คุณมองว่าเขานี่แหละคือ คนที่จะเป็นพ่อของลูกแม่ของลูก แต่อุปสรรคปัญหามันก็เยอะนะคะในความสัมพันธ์นี้มีคนไม่เปิดใจ มีคน ไม่ซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์นี้ หึงหวง หวงแหน ความสัมพันธ์นี้อยู่ มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนหรือเปล่าเพื่อนร่วมงาน หรือหนึ่งคนติดคอมมิตเมนต์แล้วเดวิล แต่ก็แบบว่า มีพลังงานดึงดูดซึ่งกันและกันอย่างมากนะคะ ห้าไม้คุณกับเขามีความแตกต่างกัน ชัดเจน มีหนึ่งคนมีตัวเลือกทางเลือกเยอะอาจจะเป็นตัวเขาอาจจะเป็นตัวคุณ ดูซิว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ สามดาบนะคะ เดือดสั้นกับหัว แต่มันก็มีไพ่คู่ขึ้นมานะคะ แต่จะเป็นคู่อะไรคุณกับเขานี่เหมือนกันมาก ไพ่คู่ขึ้นมา2ใบเลย ก็เป็นได้นะคะก็อาจจะเป็นโซเมทของคุณคนหนึ่งแต่ก่อนที่คุณจะได้ลงเอยกันเนี่ยมันอาจจะต้องผ่านบททดสอบอุปสรรค นะคะส่วน คู่บุญหรือคู่กรรมนี้เราไม่รู้ได้นะคะ ก็ เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับเรนดอฟถามว่าเขาใช่คู่แท้หรือคู่เทียมมันก็เป็นเหมือนคู่วิบากกรรมนะคะเหมือนเป็นคู่ที่ต้องเจอปัญหาเจออุปสรรคในความสัมพันธ์ไปไปมามา มีการทำกันให้เจ็บต่างคนต่าง มีกำแพงเพราะว่าเหมือนกันมากต่างคนต่างมีอีโก้นะคะ ผ่านเรื่องราวอะไรมาแบบยากลำบากกว่าถ้าคุณจะได้มา อยู่ด้วยกันหรือคู่กันนะคะเหมือนเป็นคู่ทางจิตวิญญาณอะไรสักอย่าง ต่อให้ไม่มี judgment นะคะ เนี่ยมันเคยทำกันเจ็บหรือมีหนึ่งคนที่ เคยทำอีกคนนะคะแล้วมาขอโอกาส แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าคุณอยากจะได้ความสัมพันธ์นี้หรือคนคนนี้ คุณจะได้รับความยุติธรรม เนี่ยหรือไม่ก็คุณอาจจะไปเจอตัวพ่อตัวแม่ เขาให้แล้ว หรือดวงชะตาขีดว่าคู่ของคุณจะต้องเป็นคนลักษณะแบบนี้หรือเปล่าเป็นคนเจ้าชู้เป็นอะไรเงี้ย <laughs> ก็จะไม่หาย โอเค ก็ถือว่าเป็นคู่คนหนึ่งนะคะจะ เดี๋ยวนะมันจะ เป็นคู่บุญหรือคู่ กรรมก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะไพ่ไม่ได้ออกชัดขนาดนั้นแต่ไพ่คู่ขึ้นมาเยอะมากนะคะ บ๊ายบายค่ะ